ในภาพรวมตอนนี้ถ้าดูเรื่องของอบจ.เชียงใหม่เองสาธารณสุขก็เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ในการจัดการครั้งนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เวทีวาระเชียงใหม่ที่เป็นจัดเป็น Policy Forum เลือกตั้งอบจที่เชียงใหม่เนี่ยครับก็จะมีหลายวาระเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเขามีการแยกวาระในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ออกมาเป็นอีกวาระหนึ่งในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของวาระคุณภาพชีวิต ซึ่งในส่วนของวาระคุณภาพชีวิตเนี่ยก็จะพูดถึงปัญหาสุขภาพด้วย แต่ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยวาระของเรื่องปัญหาฝุ่นกันก่อนนะครับเรื่องปัญหาฝุ่นเนี่ยทางด้านของ
ค่ะ
Policy Forum โดยกลุ่มวาระเชียงใหม่เขามีข้อเสนอให้จัดการทั้งต้นน้ำก็คือจัดการไฟป่า กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำซึ่งเป็นส่วนของสาธารณสุข มีการเสนอให้มีการคัดกรองมะเร็งปอดนะครับซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับการคัดกรองมะเร็งปอดนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขทำมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์แบบรังสีต่ำนะครับทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วในเขตสุขภาพที่ 1 ครอบคลุม 8 จังหวัดภาคเหนือ มีคนที่ต้องเข้าร่วมคัดกรองประมาณ1,800,000 คน แต่ว่ากลุ่มวาระเชียงใหม่เนี่ยเขาพูดถึงอยากจะให้คัดกรองปอดมะเร็งปอดต่อเนื่อง เพราะว่าจะได้ ครอบคลุมไปอีกหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะมีคนบางคน หรือกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่สามารถจะเข้าถึงการคัดกรองมะเร็งปอดได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือว่าอัตราการป่วยจากมะเร็งปอดของคนเชียงใหม่เนี่ยสูงติดอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ทีนี้กลุ่มวาระเชียงใหม่เขาเสนอแบบนี้ครับเขาอยากจะให้อบจเนี่ยใช้กลไกในส่วนของรพสต เป็นกลไกสำคัญในการที่จะลงไปจเนี่ย จังหวัดภาคเหนือ มีคนที่ต้องเข้าร่วมคัดกรองประมาณ1,800,000 คน แต่ว่ากลุ่มวาระเชียงใหม่เนี่ยเขาพูดถึงอยากจะให้คัดกรองปอดมะเร็งปอดต่อเนื่อง เพราะว่าจะได้ ครอบคลุมไปอีกหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะมีคนบางคน หรือกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่สามารถจะเข้าถึงการคัดกรองมะเร็งปอดได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือว่าอัตราการป่วยจากมะเร็งปอดของคนเชียงใหม่เนี่ยสูงติดอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ทีนี้กลุ่มวาระเชียงใหม่เขาเสนอแบบนี้ครับเขาอยากจะให้อบจเนี่ยใช้กลไกในส่วนของรพสต เป็นกลไกสำคัญในการที่จะลงไปคัดกรองมะเร็งปอดกับประชาชน ในเรื่องนี้เราจะมาพูดคุยและก็ขยายความกันต่อนะครับว่าการถ่ายโอนรพสตไปอยู่กับอบจ ที่เราเริ่มกันมาตั้งแต่ปี 2565 เนี่ยมาถึงจุดนี้มันถ่ายโอนไปได้มากน้อยแค่ไหนและถ้าเกิดว่ารพสตไปอยู่กับอบจจะทำให้การคัดกรองไม่เพียงเฉพาะมะเร็งปอด แต่ว่าโรคอื่นๆเนี่ยมันจะสามารถแก้ปัญหาไปพร้อมกันได้หรือไม่ จะเป็นอย่างไรเราจะมาว่ากันต่อนะครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของปัญหาของคนเชียงใหม่ครับคุณผู้ชม เหล่านี้คือปัญหาสาธารณสุขที่คนเชียงใหม่ต้องเจอนะครับ จะเห็นว่ามีหลายเรื่องเลย มีตั้งแต่เรื่องเล็กนะครับไปจนถึงเรื่องใหญ่ ผลกระทบจากหมอกควันก็เป็นส่วนหนึ่ง ในเรื่องของมะเร็งปอดก็จะเป็นเรื่องของผลกระทบจากหมอกควันโดยตรงนะครับ นอกจากนี้เราจะเห็นว่ามีเรื่องเล็กๆ อย่างฟันผุในเด็ก ซึ่งตรงนี้เนี่ยสพสต.
ซึ่งเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิก็พยายามจะลงไปแก้โดยการเคลือบฟลูออไรด์นะครับแต่ปัญหาสำคัญในเวลานี้ก็คือในเรื่องของโรคเบาหวานโรค NCD ครับแล้วก็การเข้าสู่สังคมสูงวัย2ปัญหานี้เป็นเรื่องสาธารณสุขที่มันมาพร้อมๆกันนะครับ